ตอนนี้ดูดิ ไปอย่างนี้เอาไปกินหน่อย โอ้ย
ไปครับไปครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
ศิษย์เจ้าแม่ ลงคาถามหานิยมอมมิมิ <laughs> อมอะไรอมมิมินะฮะ แล้วก็ดึง แล้วจะไปดูกันนะครับว่าใคร เราว่าใครนะครับจะเป็นผู้ครองตำแหน่งนี้แน่นอนแล้วก็ไป มาอย่างนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นนะครับ โอ้ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาไหลขึ้นมาไหลขึ้นไปนะครับรู้สึกว่าเป็นเจ้าแม่นั้นหนีใหญ่เลยอย่างนี้นะครับหนีไปหนีไปหนีไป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 
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that. I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that. I think she's feeling me, turn it up.
โอ้โห แล้วก็ไป แวบเดียวเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ดูดิ ไปอย่างนี้เอาไปกินหน่อย โอ้ย อะไรประบินโอ้โหนะครับเรียบร้อย กรรมการนะครับไปดูด้วยนะครับผมนะฮะ รีบเลยนะครับรีบเลยนะครับรีบเลย นะครับยังดียังมีชูชีพเรือนั้นค่อยๆจมลงไป นะครับยังมีทุ่นอยู่นะครับโอ้โหนะครับไม่รู้ว่าจะเจ็บมากน้อยแค่ไหน นะฮะไม่รู้ว่าจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปดูเลยครับไปเลยนะครับ โอ้เนี่ยฮะเจอเสาเนี่ยครับ น่าจะนะครับบาดเจ็บพอสมควรนะครับหรืออย่างไรไม่รู้นะครับไม่ทราบนะครับเดี๋ยวดูกัน อะไรนะ ล่องน้ำไหน น้ำเงินหรือเปล่าน้ำเงินใช่ไหมโอเคเราจะได้นั่นถูก อ๋อเจ้าศักรินดาวรายนะครับ เจ้าศักรินดาวราย
ไม่เป็นไรครับ
ฮะ
ลินไม่เป็นไรครับ
ชนเสาใช่ไหม โอ้ย แต่คิดว่าคงไม่ได้อะไรมากมายเนาะเพราะเรือมันบินไป เดี๋ยวดูก่อน โอ้ น่าจะบาดเจ็บพอสมควรนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับนะฮะ ราชมนตรีนะครับอยู่ที่แดง ราชมนตรีอยู่ที่แดงนะครับเอสปอร์ต2นะครับอยู่ที่น้ำเงิน ราชมนตรี2นะครับอยู่ที่แดง เอสปอร์ต2นะครับอยู่ที่น้ำเงิน และสำหรับคู่ต่อไปนะครับ standby ได้เลยนะครับบ้านสวน2นะครับช่างกบ4นะครับ standby นะครับ ช่วยดูด้วยนะครับช่วยดูด้วยนะฮะ
พี่ๆช่วยกันจำจุดด้วยนะจำจุดด้วย
เรือยังคงต้องปล่อยไว้อย่างนั้น
ลง3ลง4
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะขณะนี้ผมอยู่ที่บ่อตะกั่วนะครับ นะฮะบ่อตะกั่วนะครับ นครชัยศรีนครปฐมนั่นเองนะฮะกับการเก็บกู้เรือครับ วันนี้มีเรือจมไปหนึ่งลำนั่นเองนะครับเรือจมไปหนึ่งลำครับ เรือจมไปหนึ่งลำครับ ตอนนี้เราก็ทำการเก็บกู้นะครับ อันนี้ทีมเก็บกู้มาจากที่ไหนครับพี่
นครปฐมครับมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์ครับ
มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์ครับนี่ครับมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นั่นเองนะครับ ครับพายครับ นี่ครับ ก็มาช่วยเก็บกู้เรือนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวออกไปทางนู้นอีกครับ
อ๋อนี่ครับเดี๋ยวตีวงออกไป ตอนที่ผมอยู่ด้านบนนะผมก็บอกว่ามันแคบครับ คือชี้จุดง่ายมากครับแต่เวลาพอลงมาเฮ้ย ผมก็อึ้งเหมือนกันครับเพราะมันกว้างมากครับ ตอนนี้เราทำงานแข่งกับเวลาด้วยครับเพราะว่าดูท้องฟ้าครับคุณผู้ชมครับ ดูท้องฟ้าครับดู ตอนนี้เหมือนกับพวกเราทำงานแข่งกับเวลาด้วยครับ คือถ้าเจอเมื่อไหร่นะฮะพวกเราก็กลับกันไวครับ แต่ถ้ายังไม่เจอครับคุณผู้ชมครับอุปสรรคด้านบนมีมารอแล้วครับ อุปสรรคด้านบนก็คือ ฝนนั่นเองครับดู ครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับนี่ฮะมาแล้วก้อนเบลเลอร์เลยฮะสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมครับ
ยายแม่แมวอยู่
นะ
ประกอบชุดเลยไม่เหนื่อย
พี่ครับอากาศด้านล่างเป็นไงครับพี่
เอาเรื่องครับ
เอาเรื่องมันเย็นไหมเย็นไหมพี่
เย็นครับเย็น
อากาศเย็นลงไปกี่เมตรครับพี่ลงไปกี่เมตรได้
ก็ประมาณ ไปถึง7 ถึง 8 ถึง 9อ่ะราวๆนี้มัน
อ๋อ 7 8 9 เมตรนะครับ
ครับเพราะมันเป็นแอ่งกระทะ
อ๋อเป็นแอ่งกระทะ
ลึกสุดอ่ะ slope ลงไป
ครับผมนี่ครับคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวพี่ปาล์มจะลงไปแล้วครับ
นี่ครับคือตัว
ก็เท่ากับลง5นายเลยเหรอโอ้โห5นายครับ เอาครับ
ถ้ายังไม่เจอต้องลงเป็น10นะครับ
เอาแล้ว เอาแล้วครับ
เดี๋ยวผมลงนะ
บอกว่าถ้าไม่เจอเดี๋ยวลงเป็น10ครับเอา
เราจะเจอแล้วครับคืนนี้
มา
นี่ สุดๆครับสุดครับทีมนี้สุดครับ ไปครับ
พี่ รุนแซวแล้วไม่รักเมื่อกี้พี่รุนเสมอกันไง
ตั้งมือไว้เหรอ
พี่รุนบอกว่าทีมนี้เดี๋ยวก็เจอ
ผมยัง
เพราะทีมนี้มันบ้า
มีเยอะ
จริงๆอะพอลงมาจริงๆอะพี่ผมงงทิศเลยนะ
ใช่พี่ไก่คือข้างล่างกับข้างบนไม่เหมือนกันครับสมมติยืนอยู่ตะลิ่งนะเราเห็นแค่เนี้ย
เออ ใช่
แต่จริงๆมันไม่ใช่แค่นี้พี่
พอลงมาข้างล่างเฮ้ยทำไมมันกว้างขนาดนี้โอ้
เหมือนแม่น้ำครับเวลาว่ายข้ามเนี่ยเราเห็นว่ามันแค่นี้แต่จริงๆมันไม่แค่นี้
ครับ โอ้โหตกใจเลยฮะ ตกใจครับเวลาที่พอลงมามันกว้างมากครับ
ลองไปนะ
เดี๋ยวค่อยพี่นะ
มาดูครับ พี่ปาล์มความหวังของหมู่บ้านครับ <laughs> พี่ปาล์มครับ อีกคนหนึ่งนะอีกนายหนึ่งนะครับลงไปนะอันนี้เป็นความหวังของหมู่บ้านครับ
เคลียร์หน่อย ไม่มีใครเลยไม่มีตอด้วย ต่อดิ
ไปครับ ไปครับนั่นหงายท้องลงไปมา ไปครับเรียบร้อยขึ้นมาแล้วครับ มาครับหัวหน้าทีมมาครับ
เอายัง แหมลูกเอายังอ่ะ
ต้องถามว่าที่เนี่ยเขารอพี่อยู่
มาเต็ม ลูกน้องแซวครับมาเต็มครับมาเต็มครับ
ถามจริงว่าที่บ้านทำวงลิเกเหรอ เห็นล้ำอยู่นะ ล้ำอยู่นะ
รอพี่คนเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
ลิเกจะเลิกให้ยังล้ำ
พี่คิดว่ามันจะอยู่ประมาณไหนครับพี่ประมาณไหน ตรงประมาณนี้ที่เขางมนี่ถูกจุดไหมถูกจุดไหมถูกจุดนะ อ๋อต้องเลื่อนขึ้นไปใช่ไหมใช่ครับ น่าจะเจอครับน่าจะเจอครับ โอกาสเจอสูงครับ
แฟมขับได้เปล่า
โอกาสเจอมีครับโอกาสเจอมีครับ สักครู่นะครับสักครู่ กระชาก ถึงบ้านเที่ยงคืนแน่พี่ไก่ เจอครับเจอครับ
ของใครอะไรเนี่ย
สักครู่ครับสักครู่ครับเจอแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เปิดหมูทะแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว ดีใจครับดีใจฮะเราได้เรือแล้วครับเราได้เรือแล้วครับ เข้าดงครับเข้าดงครับเข้าดงครับ
แล้วใครครับลำนู้น
ลำนู้นไม่มีคน
เนี่ยมาแล้วฝั่งนี้
เฟรมมาแล้ว
นี่ครับเรือเจอเรือแล้วครับ
น้ำมันมันกัด น้ำมันมันกัด
น้ำมันมันกัดชุดด้วยนะครับน้ำมันกัดชุดด้วย เอาโทรศัพท์ส่องไฟได้ไหมโทรศัพท์ส่องไฟได้ไหมเปิดไฟเลย
ผมมันกัดคนครับ มันแสบครับตอนนี้แสบทั้งตัวเลย
อ๋อแสบใช่ไหมน้ำมันใช่ไหม โอ้น้ำมันมันกัดนะฮะน้ำมันมันกัดนะครับ น้ำมันมันกัดนะครับ เจอแล้วครับนี่ครับ โอ้โหเรือแตกด้วยครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเรือแตกครับ แตกนี่ครับ ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ นี่ครับขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วฮะเราได้เรือแล้วครับคุณผู้ชมครับเราได้เรือแล้วครับ
หนึ่งสองไป
นี่ครับ สูบเดียวโอเพ่นครับสูบเดียวโอเพ่นครับ
พี่ไปทางนู้นเลย พี่ไปทางนู้น
เดี๋ยวพี่จับเรือหงายก่อนจับเรือหงายมันงัด
ถอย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 มาหน่อยถอยมาหน่อย
ไอตัวนี้มันงัด
เอาขึ้นเลยทีเนี้ย
เอาไม้ โมไอ้ซอสงัดไม้
เกี่ยว เอาแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับใจเย็นนะครับรับแผ่นนี้ครับ
พี่ใจเย็น
ไปครับไปครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
ตามลบ
เอาโอเคเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปครับได้ครับได้ครับไปได้ครับ
ออกไปเอาเก่งก่อนให้พัดออกไปก่อน
ป๋าดันน้ำดิป๋าดันน้ำ
น้ำแมนดันให้หน่อย
ขับเบิ้ลน้ำให้น้ำดันน้ำออกมา
เนี่ยมันกัดมา
อ๋อมันกัดเราเลย
ถ้าเฉยๆถ้าเจออย่างเดียวไม่ได้ผสมน้ำมันก็จะเย็นธรรมดา
ครับ
แต่ถ้าเจอน้ำปุ๊บ
อ๋อมันเปลี่ยนเลย มันเกิดปฏิกิริยาเลยใช่ไหม
เอ๊ะขอเชือกหน่อยครับ
ขึ้นไม่ได้นะลูกคว่ำเลยนะ
หนึ่งสอง
โอเคครับขอบคุณมากครับมาขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ครับในที่สุดเราก็เจอครับเราก็เจอครับ
มารับลาออกกันดิ
นี่ครับ สูบเดียวโอเพ่นครับ เจอครับเจอครับ ชนเต็มๆครับชนเต็มๆเลยนะฮะนี่ครับบริเวณที่ชนคือจุดนี้ครับนี่นะจุดนี้ครับ นี่นะจุดนี้เลยครับ ชนแล้วผ่าครับผ่าเลยฮะผ่ามาครึ่งลำอะครับ เนี่ยผ่ามาถึงตรงจุดนี้เลยครับเนี่ย ยกเรือขวางเลยครับ ยกเรือขวางถนนเลย นั่นแหละครับขวางโอเคครับ สุดยอดครับพี่กู้ภัยอยู่ฝั่งนู้นเลยครับพี่กู้ภัยอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ ใครมีกล้องถ่ายรูปด้วยนะเพราะว่าผมไลฟ์สดอยู่นะครับ ขอกล้องด้วยฮะกล้องมาถ่ายด้วยนะครับ กู้ภัยยืนเลยครับกู้ภัยยืนเลยนั่นแหละครับโอเคพวกเรานั่งถ่ายรูปด้วยนะผมไลฟ์สดนะครับ นี่ครับ ขอหัวใจรัวๆให้กับนะฮะมูลนิธิ สุขศาลานุเคราะห์นะครับสุขศาลานุเคราะห์นะครับ นครปฐมครับ โอเคครับขอบคุณมากครับในที่สุดพวกเราก็เจอครับนี่ครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณกำลังใจฮะพี่เกตครับขอบคุณมากครับ
เหลือแต่น้ำซุป
เหลือแต่น้ำซุป <laughs> จีจี้ครับจีจี้โอ้โหตรงนี้ยังดีครับมันมีไฟด้วยครับเนี่ยฮะที่เด็กๆอยู่ครับเนี่ย
ดูสิคะ
จีจี้ครับไหนดูเตา โอ้คุณผู้ชม เฮ้ยดูเตา คุณผู้ชมครับผมกะว่าผมมาจะได้กิน มีไหม
พี่จี้ได้กิน2 ชิ้น
ที่เหลือครับ
ดีเจกินเยอะสุด
โอ้โห หมดครับหมดครับคุณผู้ชม ดูดีเจยกเตาให้ดูหน่อยดิโอ้
ไม่ได้มันร้อนมันร้อน
ดูหลักฐานครับคุณผู้ชมครับดู เราอยู่ข้างล่างครับเขาอยู่ข้างบนกันดู เตียนครับใช้คำว่าเตียนครับน้ำซุปแทบจะไม่เหลือ จีจี้ฮะสาวท้ายสนามวันนี้ร้อนไหมวันนี้ร้อนไหม
มากมากค่ะ
วันนี้ร้อนมากๆครับแล้วก็น้องดีเจก็จะอยู่หัวสนามนี่เนี่ยน้องดีเจครับอยู่หัวสนามครับนี่เนาะ แล้วก็น้องเพลงน้องเพลงสวัสดีครับน้องเพลงสวัสดีสวัสดีหันหน้าหน่อยนี่ครับน้องเพลงครับสวัสดีครับน้องเพลงครับดีเจน้องเพลงบ๊ายบายหน่อยนี่บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
นอนหลับฝันดีทุกคนนะคะ
ไปครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
แต่ถ้าจนเครียดจริงๆอะนะดู djkai ไลฟ์สดดิ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากพี่